อ่ะนะครับวันนี้ ผมจะพามาทำในส่วน ตะลุยด่าน เกาะพิศวงกันนะฮะ นี่เลย นะครับ นี่เลยจะมันจะมีให้เลือกนะ มันจะมีให้เลือกมันจะมีให้เลือก นะฮะ อ่าผมขาดตัวอะไรเนาะ ถังเทียนนะห้ามใช้ถังเทียนเนาะ เราจะใช้เป็นตัว พิษล่า อ่ะนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยว เริ่มที่อันนี้ก่อนแล้วกัน เสี่ยวกัง นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตะลุย นี่เลยด่านนี้เลยนะครับเกาะพิศวง แป้ง แป้งหอยเชลล์ นี่แป้งหอยเชลล์ ก็เพื่อนๆก็มาทำกันได้นะ อ่านะครับชิวเนาะ ได้สองพันสามชิวๆ นะครับ โอเค มาดู damage นะฮะโอ้โหนี่ได้ damage เยอะกว่าเพื่อนนะฮะแสนหนึ่ง นี่หอยเชลล์จะได้หอยเชลล์นะครับหอยเชลล์เนี่ยไปทำอะไร นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะหอยเชลล์นี่จะเอาไปแลกในส่วน เนี่ยนี่หอยเชลล์มัน แลกในส่วนนี้เลย อ่าไหนเนาะ นี่เลยนี่ครับ ร้านเกาะพิศวงนี่เนาะตรงนี้มามาเลือกตรงนี้ได้นะครับนี่ นี่เนี่ยนะครับนะ จะให้แลกทางอันนี้ อ่าแล้วก็ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ แต่โดยส่วนตัวผมจะไม่แลกตัวอื่นนะผมจะมาแลกตัวอาอิน นี่ครับ มันชื่ออาอินนะครับใน ในในในเรื่องนะฮะผมก็เลยเรียกอาอินนะครับเพื่อนๆแต่ในนี้มันเรียกอาอินนะฮะ นี่คืออาอินนะครับก็จะมาเก็บอาอิน ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปลุยต่อเนาะ เอาสีทองเลย นะครับสีธรรมดามันง่ายไปนะครับ ผมชอบอะไรที่มันยากๆง่ายๆมัน จิ๊บๆอะครับประมาณนี้ พลังแค่หกล้าน ผมก็พาไป นี่ยังแข็งอยู่เลย นะครับ หยอกเล่นกันนะ ได้อยู่ เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ ได้อยู่ นี่ครับ เห็นไหมมันจะได้ขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเราไปเรื่อยๆหอยเชลล์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า ในส่วนถ้าเป็นกรอบทองมันจะได้อยู่ที่เก้าสิบนะครับ ส่วนอันเนี้ยกรอบน้ำเงินมันจะได้เจ็ดสิบห้านะฮะ นะครับอ่า นี่ครับผมประมาณนี้ ผมเลยจึงเลือกเป็นสีทอง นะครับเพราะว่าผมผ่านเนาะ ถ้าทีมมันตายมันก็ต้องชุบอะ ไปเลยเนาะ คือ จะเหนื่อยก็จะ นี่นะ นะครับไปกันต่อ ไปกันต่อยาวๆเนาะ อ่าเดี๋ยวเลือกเป็นคิติคอลแล้วกัน มันให้รางวัลเยอะนะดีมากเลยเดี๋ยวให้ดูรางวัลนะครับนี่นะ คือดีดีจัดเลยอ่ะนะครับโอ้โห อันนี้มันห้าแสนนะครับน่าสนมากเลย นะครับน่าสนมาก ผมจะอยากได้มากเลยนะฮะ มันแค่ห้าแสนเองนะครับ นะครับเพื่อนๆโอกาสนี้ ให้ดี โอ้โห นะครับกว่าจะได้นะ อ่าผมขอจบคลิปคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะเก็บ <laughs> นะครับผมจะเก็บ ไอ้นี่นะครับเก็บไว้ห้าแสนเดี๋ยวดูก่อนนะครับจะได้ไหมเอ่ย ไม่น่าจะได้นะวันนี้ ไม่น่าจะได้ เพื่อน เพื่อนเพื่อนนะฮะตอนนี้ผมจนมากเลยนะครับบอกเลย นะครับ จนแบบว่านะ นี่ผมแลกรางวัลได้นะเนี่ยอันนี้ผมแลกได้แล้วนะ นี่ผมแลกได้แล้วสองอัน ผมยังไม่อยากแลกนะครับ อันนี้ผมไม่ชอบเลยบอกตรงนะครับไม่ชอบ ที่ผมชอบผมชอบอันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้หกนะครับแล้วอันนี้ ว่าจะได้ไหวนะครับ ถ้ามันได้ยากก็อาจจะ อันนี้ไม่เอานะครับ ดูวิธีการทำยากอันนี้น่าสน นี่น่าสนนะครับ กะว่าจะทำตัวในนี้ในส่วนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอได้มาอันนี้อันนึงก็ ครบละนะครับครบ อ่ะนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมจะมาลงเกาะในตัวเกาะอ่านี่เลยเกาะพิศวงแต่ดันมาเจอ ไอ้ตัวนี้นะครับ ซึ่ง นะครับ พลังอุปกรณ์มัน สองหมื่นแปดพัน ผมยังใส่เป็นของ ม่วงอยู่เลยนะครับซึ่งมัน เพิ่มมา หลายเท่าเลยนะนะครับเพิ่มมาหลายเท่าตัวก็ เดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นโบนัสนะปกติมันจะต้องเป็นล้านนะอันนี้มันห้าแสนเนาะ มันล่อตาล่อใจมากเลยนะครับก็ต้องเก็บนะครับไม่เก็บไม่ได้นะ เพราะว่าโอกาสมาแล้วนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ นะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับมีอย่างนี้ด้วย <laughs> นะครับ อ่านะครับก็มันเกิด เดี๋ยวผมจะมาเล่นใน ท้าทายเกาะพิศวงแล้วกัน แต่อันเนี้ยผมบอกนิดนึงนะว่า อืม ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบมากเลยเพราะว่ามันโหดจัดเลย นะครับกว่าจะปั้นได้เนี่ย มันมัน บอกตรงนะอันนี้ ไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่า แต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ คือคือคือว่ามันสามารถ สู้แค่สองด่านพอนะครับสองในสามนะครับชนะสอง ก็ผ่านแล้วนะครับไม่ต้องชนะสามรวดนะ นะครับ แต่คราวนี้มันจะโกงเกินนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเลือด เยอะเกินนะครับ ด่านนี้นะจะโหดเกิน ผมไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าสู้ไม่ไหว นะครับสู้ไม่ไหวในส่วนนี้นะฮะ บอกกันตรงๆนะครับผม อืม เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เผื่อจะไหวนะครับผม อ่ะนะครับ ลองดู นะครับด่านแรกไม่เท่าไหร่นะครับด่านสองด่านสามมันจะยากนะครับ ยากเกินนะครับ
接受审判吧！
ตัวนะไม่ใช่ด่านแรกนะครับ จะเลี่ยงกันก็เลี่ยง เดี๋ยวมาดูด่านสอง ด่านสองนี่น่าจะโหดเลยแต่ของมันให้น้อยนะครับบอกตรงไอเนี่ยท้าทายเกาะพิศวง ของให้น้อยมากนะครับเดี๋ยวมาดูอันที่สอง ชนะสองให้สามชนะได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นต้องเป็นชนะสามรวดนะ ชนะแค่สองครั้งก็เลื่อนด่านได้เลย เสร็จ
机器人
โอเค
转
มาเลยนะครับ
有琉璃，琉璃之身。
ว่าไอ้โหลเก้าเนี่ยมัน มันโหดจัดๆเลยนะ โหลเก้าเนี่ยมันโกงด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะแพ้ผมน่าจะสู้ไม่ได้
一根
อืม
一根大香肠
มีอะไรแฝง สู้ไม่ได้เลยครับ ต้องไปปั้นนะครับไปปั้นใหม่ ในส่วนนี้นะครับนะ ตายไปแล้วไม่ได้นะครับคือ หมดสิทธิ์นะครับเพราะว่าตายต้องรีอย่างเดียว นะครับก็วิวประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วเจอกันคลิปใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในช่องอนิมันอ่า Anan Anime นะครับเจอกันบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ